สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอเค เราเราวันดูทีวันดูทีนะ แหมก่อนที่จะบันทึกนี่ก็ต้องไปตรวจเช็คเดซิเบล นะเรา driver เสียงมัน กี่ กี่ระดับใช่ไหม ให้มันได้เต็มร้อยนะ ไม่ใช่ว่ามันอยู่เก้าสิบกว่าอย่างเงี้ยนะ เออมันจะได้ดังแบบสมสมดุลกัน <laughs> บางทีอยู่ดีพูดพูดไปเสร็จพูดบันทึกสิบพอมาบันทึกอีกนะ มันก็เบา เออแหมมันต้องคอยดูตลอดเลยนะ อันนี้สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตา รายวัน นะครับ หรรษามหาสนุกประจำในวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอ่อ ลมขึ้นเล็กน้อย <laughs> แล้ว แล้ว สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม ปีขาน นะ วันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ เออ วันนี้ทำการมงคลได้นะ เพราะวันธงชัยแม็กอินไตนะ เออ ฉันเป็นแต่บุมแมลงก้าวไปแต่บุมแมลง <laughs> เดี๋ยวพออาจารย์เอาอย่างเงี้ย <laughs> มุกเดิมๆ โอ้ย จะเป็นมุกไหน เออ เดี๋ยวว่างๆนะ จะไปดูจี้เส้นคอนเสิร์ตนะ เดี๋ยวขอให้ว่างๆก่อนเสาร์อาทิตย์นะนะ เออ อันนี้ เพราะฉะนั้นในดวงชะตามาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันเนี่ยนะครับ หรือคนที่ช่างฝัน นะ วันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะครับ เออวันนี้สิบห้าแล้วนะ ฝัน ฝันกันแล้วยัง เดี๋ยวใจสิบหกอีกไม่กี่อีกวันเดียวนะ เออเพราะฉะนั้นดวงชะตาวันนี้ฝันแรมสิบเอ็ดค่ำเป็นความฝันที่เตือนให้คุณเนี่ยระมัดระวังตัว นะเออเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตา นะครับเสริมดวงต่างๆก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ นะคือถ้าดวงชะตาใครเนี่ย <coughs> ยังติดขัด มีอุปสรรค นะจะมาให้อาจารย์ช่วยกระตุ้นส่ง เออไม่ใช่ถีบส่งนะ <laughs> กระตุ้นดวงหนุนให้ดวงชะตาคุณเนี่ย ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ว่าคือคุณก็ต้องมีบุญด้วยนะเออถ้ายังขาดอีกไม่ไม่มาก สักเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ก็จะเสริมดวงชะตาให้กับคุณได้ นะครับเอ่อที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์หลายคนนะให้อาจารย์เสริมไป เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งต่างประเทศคิดดูสิ ใช่ไหมเจ็ดร้อยกว่าล้านนะ <laughs> แหมเขาบอกฝันดีเหลือเกินเออเพราะฉะนั้นโอกาสยังมีอยู่ถึงแม้ว่าพลาดเดี๋ยวมันก็มีอีกต่อไปไม่ต้องห่วงนะครับเออเพราะว่าในความฝันเขาบอกว่าสำเร็จสำเร็จก็ต้องสำเร็จแน่นอนรวยไว้ก่อนนะ โอเคเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ <coughs> นะครับก็บอกแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีนะครับประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เอ่อให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ เอ่อสาธุ นะ ถ้าใครที่กำลังมีอุปสรรคมีทุกข์ขอให้สลายทุกข์ไปสลายเคราะห์ไป ใครต้องการที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จในวันนี้ขอให้รวย ปังรวยเออ รีบๆรวยนะ เออได้เซียมซีใบที่ยี่สิบแปดนะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเอ่อทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จ นะครับเอ่อมีความเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมานะชาดิตินะครับ และยังจะได้รับการร่วมมือนะครับที่ดีนะ จากผู้บังคับบัญชานู่นนี่นะก็ถือว่าดีนะ สิ่งที่คุณคาดหวัง ก็จะสมหวังในทุกประการดีนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันก็จะนำพามาซึ่งความสุข ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับทำมาค้าขึ้นราบรื่นประสบผลความสำเร็จได้รับผลตอบแทนที่ดีนะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานนะครับท่านมีโอกาสได้งานทำนะ คะแนนสอบถือว่าได้คะแนนสอบที่ดีนะครับ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกตินะถ้าคุณไม่ปกติแต่ในไม่ช้า ก็โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณหน้าอกแล้วก็ช่องท้อง เอ่อก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงในดวงชะตา นะครับนะเอ่อคือพยายามรักษาศีลห้าข้อเขาไว้ดีสุด ศีลห้าข้อเนี่ย นะเออเพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันเป็นสิ่งเสพติดเนี่ย ไม่ควรไปยุ่ง นะเดี๋ยวทำให้สติสตังคุณเนี่ยฟั่นเฟือนไปหมด นะหรือ อ่าศีลข้อสาม เอออย่ามีชู้ เขาเรียกว่าคบชู้สู่ชายใช่ไหมมีชู้เมียพี่มีชู้นะไม่พอนะผัวพี่มีชู้นะต้องรักษานิดนึงนะครับแต่ว่าคือถ้าสมมุตินะถ้าคุณมีอ่ามีคู่มีแฟนเนี่ยนะเออสมมุติถ้าอ่าแฟนคุณเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงอันนี้ก็พอให้อภัยได้ นะสมมุติถ้าคุณมีอ่าแฟนเป็นผู้ชายเงี้ยเออแล้วผู้ชายไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกันอันนี้ก็ยังพอให้อภัยได้นะเพราะว่าไม่ใช่ผู้หญิงอะนะเออแม่ <laughs> ไม่อยากจะคุยนะเออคือแหม คนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยบอกได้เลยนะ ถ้าคุณเป็นเพศที่สามเนี่ยนะอาจารย์ทายคุณถูกร้อยเปอร์เซ็นต์จะบอกให้ เออรู้ดิ <laughs> มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีภาษากายมันจะมีความรู้สึกมันจะมีแบบอะไรอะถ้าคุณติดต่อมาเอ๊ะ ใช่เหรอ ใช่ใช่ไหม <laughs> มันคือบางทีในดวงมันก็บอกนะคือบางทีมันน้ำเสียงมันบอกเออมันเป็นเทคนิคคือมันเป็นแบบอ่าสัมผัส ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม เออของการของอาจารย์เนี่ยรู้แหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> นะเออโอเคอันนี้ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาของคุณประจำในวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนสีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับให้ควรเว้นสีชมพูนะสีชมพูไม่ดีเพราะว่าเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับสีที่ดีก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีดำแล้วก็สีส้ม นะครับสีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีดำนะครับสีทองเสริมด้วยสีโกโก้ได้นะครับเออแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็คือทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันพุธนะ จะดีหรือไม่ดีถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่ จะเปลี่ยนในวันนี้จะดีหรือไม่นะครับงั้นตามดวงชะตาในวันพุธนี้ถือว่ามีสุขมากนะครับ ต่อมาพูดถึงการสระผมในวันนี้จะดีไหมนะครับ สระผมในวันพุธจะเป็นความไม่ดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันพุธนะครับ จะเกิดทะเลาะวิวาทไม่ดีนะ ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับ ในดวงชะตา ต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ ประจำในวันนี้ซึ่งเป็นกาลีสัญจรนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งเป็นคนผิวสองสี รูปร่างท้วมเล็กน้อยนะครับ พูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงหรือพูดไม่เพราะ นะ มักจะสร้างปัญหาทำความเดือดร้อน สร้างความเสียหายกับเจ้าชะตา หรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังของเจ้าชะตาซึ่งมีมากจนเกินไปในบางครั้ง ก็อาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับ หรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะของเจ้าชะตา จะทำความเดือดร้อนความเสียหายมาถึงตัวของเจ้าชะตา ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ ดาวอังคารเสียเป็นกาลกินีสัญจรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นสีประจำวัน นะ ถือว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย เจ้าชะตาจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆ ทั้งในด้านของความเชื่อนะครับ ความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือทุกเรื่องจะนำผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตา ต่อมานะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ซึ่งมีเข้ามารวดเร็ว จนในบางครั้งเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆ ต้องมีสติเข้าไว้นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้ หรือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิดมาก อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาเลยครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะ หรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน ลักษณะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่รูปร่างผอมบาง ใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหรือขาวเหลืองหรือผิวสองสีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะ ถือว่าเจ้าชะตาในวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคม หรือคนรอบข้างมากขึ้นนะครับ จะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารต่างๆ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะ ถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นอยู่ แล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคกระดูก ภูมิแพ้ แล้วก็ปวดตามข้อต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะสังคมคนรอบข้างจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ส่งผลให้มีชื่อเสียง มีตำแหน่งหน้าที่การงานมียศศักดิ์ที่ดีขึ้น มีคนให้ความเคารพยำเกรงเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น แม้การเงินบางส่วนเนี้ยนะครับจะยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตาม อย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า หรือจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็ตามนะครับ แต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนนะครับ แม้จะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเคล็ดลับแห่งความร่ำรวย ซึ่งจะมีโชคใหญ่ในชันษาประจำวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในวันนี้สีที่นำโชคลาภให้กับคุณก็คือ สีดำสีทองสมิธสีโกโก้นะครับ และตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้คุณก็คือเลขแปดเพราะเป็นสีประจำวันนะครับ และเลขรองลงมาก็คือเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นมูลละประจำวันนะครับ หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ อันนี้ต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวกันเลยนะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้นะก็จะมีดาวพระจันทร์ย้ายราศีนะครับ จันทร์เนี่ยจะย้ายราศีเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยว ดาวจันทร์ติดพิษพิษสุนัขก่อน จันทร์ติดพิษสุนัขก่อนตั้งแต่ช่วงประมาณแปดโมง นะประมาณประมาณแปดโมงนี้ แล้วติดไปจนถึงกี่โมงล่ะก็ประมาณบ่ายสองโมงอะครับ เออพอบ่ายสองโมงไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะจากอิทธิพลดาวจันทร์นะครับในดวงชะตานะ แล้วก็ดาวจันทร์ย้ายนะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที จันทร์ย้ายนี้อยู่ที่ ราศีธนูนะครับแต่เล็งชาวลัคนาราศีเมถุน มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากที่ดี นะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับ <coughs> เสียงแหบนะไออะนะ <laughs> นะ โอเค แหม อันนี้ <coughs> มาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ราศีเมษดาวเสาร์ในวันนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการติดต่อสื่อสาร มันก็ย้ายจริงๆนะ ในดวงชะตาของแต่ละคนแต่ถ้าในวันนี้อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อการเดินทางในก็ว่าไปเรื่องงานของคุณ นะครับในด้านของดาวประจำตัวคุณเสียอย่างที่บอกต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ นะครับคุณเห็นไหมตามข่าวเนี่ยเออแล้วยิ่งประเทศจีนเนี่ยอะไร แย่ไปโดนดูดเนี่ย <laughs> ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ <laughs> นะในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณ นะความรักก็มั่นคงดีอยู่นะการเงินก็ดีต่อมาชาวลัคนาราศี ราศีพฤษภเนี่ยดาวงานยังเป็นวินาศอยู่ คือบางคนมีปัญหาอุปสรรคเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น คือบางทีมันอาจจะดีดีไม่เต็มที่ ต้องตรวจสอบต้องเช็คก่อนนะช่วงนี้งานควรอยู่เบื้องหลัง อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆนะครับ ในเรื่องของความรักคู่ครองในวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนู่นนี่นั่น การทะเลาะกันในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าจะมีเกณฑ์การทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะเเพราะฉะนั้นโชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ งานเนี่ยพฤหัสบดีในวันนี้ดีประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุข นะครับ ส่วนดาวการเงินก็ยังเป็นอะไร ดาวการเงินมีรายจ่ายนะครับ ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนู่นนี่นั่นในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพอริ มักจะมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ก็โดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีสุดนะ ในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับคู่ครองก็มีเกณฑ์การเดินทาง นะให้ระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพ นะส่วนด้านการเงินนะครับคุณต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับการงานก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยดาวศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีในดวงชะตา นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังความเสียหายในเรื่องของงานนะในดวงชะตาด้วย ในด้านของการเงินมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับ ให้ระวังบริวารด้วยเช่นกัน นะส่วนความรักของคุณเนี่ยคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันราศีกันเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพปุตตะนะเออเพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อ ธุรกรรมนิติกรรมสัญญาก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในด้านของการเงินเนี่ยนะครับดาวศุกร์ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะให้เราให้ตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดีนะเออแล้วก็ในด้านของความรักมีความสุขดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลในงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะคนเยอะๆดีในดวงชะตา นะส่วนด้านการเงินเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันความรักยังไม่ค่อยดีความเสียหายต่างๆไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีสิงห์ราศีตุลมากนัก ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกในเรื่องของงานของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ภพพันธุดาวการงานในวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทนให้มากถึงจะประสบความสำเร็จแต่ดาวการเงินดี นะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับดาวประจำตัวคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดระวังปัญหาในเรื่องของความรักและคู่สัญญาด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูดูชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยถือว่าดวงคุณจะได้เงินจากงาน นะครับการติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่นดาวการเงินการเงินก็จะได้จากทางไกลหรือการเดินทางหรือได้เงินจาก การท่องเที่ยวนะครับก็ถือว่าดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรในสุขภาพร่างกายคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แต่ความรักไม่ค่อยดีในวันนี้ ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ส่วนการเงินก็จะมีเงินเข้ามาในบ้านนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในวันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับ ต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับ ในดวงชะตาคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง ส่วนด้านการงานดาวอังคารในวันนี้ไม่ค่อยดี ให้ระวังอุบัติเหตุนะ ปัญหาอุปสรรค ส่วนในด้านของการเงินดีนะครับ มีเงินก็ดีแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะ แต่ดาวการเงินจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับ เออความรักก็ยังดีอยู่ในดวงชะตานะ อันนี้ต่อมาเลยนะครับ จะมาถึงเสี่ยงไพ่ยิปซีดู ประจำวัน ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกับไอ้ไม่ยอมไม่ได้เออสับไปแหม อืม ชึบใบที่หนึ่งนะครับ นะ ชึบ ใบที่สองนะครับ ชึบใบที่สามโอเคห้าราศีวีเริ่มเจ๊หมอซาสีหมอชีเผยก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ สิบดาบ นะครับเออดูดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุมีปัญหาตกจากที่สูง นะครับแต่คุณถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมต่างๆถือว่าดีนะ ส่วนการเงินระวังมีเรื่องติดขัดช็อตเงิน ความรักไม่ค่อยดีนะครับมีเรื่องผิดหวัง ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟัก The Fool นะครับคือดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของงาน นะส่วนการเงินยังไม่ค่อยมั่นคงนะความรักมักจะเจ้าชู้นะครับถ้าคุณรักชอบพอใครคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่นะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟัก สี่เหรียญเออดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะนี้ก็ไม่ได้มีการขยายตัวอะไรมากนักอยู่นิ่งๆนะครับยังนิ่งๆอยู่ในเรื่องของการเงิน นะก็เป็นคนรู้จักการใช้จ่ายเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะประหยัดในเรื่องของความรัก นะครับก็เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง นะเพราะฉะนั้นก็อย่าขี้หึงขี้หวงมากจนเกินไปในดวงชะตาของคุณนะโอเคครบสิบสองราศีแล้วท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ